สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ มีเรื่องหนึ่งที่แบบเป็นไวรัลฮือฮาในโลกออนไลน์มาก ๆ เลยค่ะ คือเห็นแล้วต้องขยี้ตากันเลยทีเดียว เมื่อ Axl Rose อะค่ะ ฟรอนต์แมนวงร็อกระดับตำนาน Guns N' Roses เขาถูกพบเห็นว่ากำลังสวมเสื้อยืดลายหน้าลิซ่าลลิษามโนบาล หรือว่าลิซ่า BLACKPINK นั่นเองค่ะ
โอ้โห ใช่ครับ เป็นภาพที่น่าประหลาดใจจริง ๆ ครับ ผมเห็นครั้งแรกก็แบบ จริงดิ คือมันมาจากคลิปวิดีโอที่แฟนคลับที่ต่างประเทศเขาถ่ายไว้อะครับ เห็น Axl Rose เลยนะ อายุตอนนี้ก็ 63 แล้ว กำลังแบบทักทายแฟน ๆ เป็นกันเอง แต่ว่าเสื้อยืดสีดำที่ใส่เนี่ยสิครับ เป็นลายหน้าลิซ่าเลยจากตอนโซโล่และลิซ่าครับ โอ้ดึงดูดสายตาสุด ๆ
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้คือไวรัลเร็วมากไปทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันมาเจาะลึกกันหน่อยว่าทำไมแค่ภาพภาพนี้ภาพเดียวเนี่ยมันถึงจุดประเด็นได้ร้อนแรงขนาดนั้น มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า แล้วมันสะท้อนภาพอะไรของโลกดนตรีตอนนี้บ้างคะ
ครับ คือเบื้องต้นเลยนะ สิ่งที่ทำให้ภาพนี้มันพิเศษมากๆ เนี่ย ก็คือการมาเจอกันของสัญลักษณ์จากสองขั้วโลกดนตรีที่ต่างกันสุดๆ เลยครับ Axl Rose นี่คือตำนานเลยนะ ตัวแทน Rock and Roll ยุค 80 ส่วน Lisa ก็คือ Global Icon เป็นตัวแทน K-pop ที่ดังไปทั่วโลกตอนนี้ มันเป็นภาพที่คนส่วนใหญ่คงนึกไม่ถึงอะครับ ว่าได้เห็นอะไรแบบนี้
จริงค่ะ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงจริง ๆ การที่ไอคอนจากสองยุคสองแนวเพลงที่ต่างกันขนาดนั้น มาอยู่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้ หลายคนก็เลยมองไปในเชิงสัญลักษณ์เลยนะคะ ว่าแบบดนตรีไม่มีพรมแดน แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะหรือมันจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า บอกว่าการเลือกเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา หรือจริง ๆ แล้วมันมีความสำคัญมีความหมายอะไรมากกว่าที่เราเห็นกันตอนแรกหรือเปล่าคะ
ประเด็นเรื่องเจตนาจริง ๆ เนี่ย เราคงไม่รู้แน่ชัดหรอกครับว่าเขาคิดอะไรตอนเลือกใส่ แต่ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแหละครับ ที่มีนัยยะสำคัญกว่านั้นเยอะเลย การที่ภาพนี้มันกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกได้เนี่ย มันอาจจะสะท้อนว่า K-POP ตอนนี้คือมันก้าวข้ามการเป็นแค่แนวดนตรีกระแสหลักไปแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมระดับโลกจริง ๆ ที่แม้แต่ศิลปินระดับตำนานจากอีกซีกโลกหนึ่งเลยนะ ก็ยังรับรู้ถึงอิทธิพลตรงนี้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็เลือกที่จะแสดงออกผ่านแฟชั่นแบบนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าศิลปินสองคนมาเจอกัน แต่มันเหมือนการปะทะกันทางวัฒนธรรมที่แบบทรงพลังมากๆ แล้วการที่แฟนคลับทั้งฝั่ง Guns N' Roses เอง ทั้ง Blink ทั่วโลกเลย ต่างก็พากันพูดถึงเรื่องนี้ มันก็แสดงให้เห็นถึงพลังของการรวมตัวกันของกลุ่มแฟนดอมที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันมากๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลย เป็นโมเมนต์ที่แบบหายากมากๆนะครับ ที่สัญลักษณ์ของสองวัฒนธรรมย่อยทางดนตรีอ่ะจะมาบรรจบกันแบบสันติ แล้วก็สร้างความรู้สึกดีเชิงบวกแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ Axl Rose หรือเรื่องของ Lisa แล้วล่ะครับ แต่มันเป็นภาพสะท้อนว่ากำแพงระหว่างแนวเพลง ระหว่างยุคสมัย มันกำลังค่อยๆ ทลายลงในความรู้สึกของผู้คนแล้วนะ
เออ แสดงว่าจริง ๆ แล้วความน่าสนใจอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าสรุปแล้ว Axl Rose เป็นแฟนคลับลิซ่าจริงหรือเปล่า แต่อยู่ที่ตัวภาพนั้นเอง กับปฏิกิริยาของคนทั่วโลกที่พร้อมใจกันมองว่า เออ นี่แหละคือโมเมนต์ crossover ที่น่าจดจำมาก ๆ การผสมผสานที่แบบไม่คาดคิดเลย แต่มันดัน work ในแง่ของการสื่อสารทางวัฒนธรรมอะค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ภาพนี้มันมีพลังในตัวเองจริง ๆ มันก้าวข้ามคำถามเรื่องความชอบส่วนตัวไปแล้วครับ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อทางวัฒนธรรม ในยุคโลกาภิวัตน์แบบนี้ ที่ดนตรีแนวหนึ่งสามารถเดินทางไปเจอกับอีกแนวหนึ่งได้แบบน่าทึ่งมากๆ ผ่านอะไรที่ง่ายมากๆ อย่างเสื้อยืดแค่ตัวเดียวเองครับ
สรุปได้ว่าเหตุการณ์ไวรัลครั้งนี้ ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องไม่ง่ายนะคะ แค่ Axl Rose ใส่เสื้อลายลิซ่า แต่มันจุดประกายบทสนทนาที่ใหญ่กว่านั้นมาก ๆ เลย ทั้งเรื่องการทลายกำแพงทางดนตรี การยอมรับความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็อิทธิพลของวัฒนธรรมเคป๊อปในเวทีโลกตอนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า นอกเหนือจากการเป็นแค่ไวรัลหรือเป็นโมเมนต์ทางแฟชั่นเท่ ๆ แล้วเนี่ย การที่สัญลักษณ์ของสองโลกดนตรีที่ดูเหมือนจะอยู่กันคนละขอบฟ้าเลยนะ สามารถมาบรรจบกันได้ แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมได้มากขนาดนี้ มันอาจจะกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่า เกี่ยวกับวิธีที่ผู้คน โดยเฉพาะแฟนเพลงต่างรุ่น ต่างแนวเพลงเนี่ยเริ่มมองเห็นแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันมากขึ้นในโลกปัจจุบันนี้ครับ